คือคนจนเนี่ยก็ทุกอย่างคนจนคือไม่มีจะกิน
ค่ะ
รู้จะกินอะไรส่วนเรื่องนี้ทุกคนรวยนะฮะมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะฮะฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะครับคือแกเก็บทองคำแบบหลายรูปแบบมากทั้งสร้อยคอทั้งสร้อยข้อมือ
ค่ะ โอ้เยอะมาก
มูลค่ารวม2 ล้านกว่าบาทใส่ถุงไว้ยังไงไม่รู้อ่ะแล้วปรากฏว่าคนในบ้านเนี่ยนึกว่าขยะครับเอาไปทิ้งไว้ฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณวันดีครับคุณแม่วันดีผมเนี่ยอายุ60 ปีมาแจ้งตำรวจครับบอกตายแล้วเนี่ยมีทองคำมูลค่ากว่า2 ล้านบาทหายไปครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีการนำทองคำใส่ถุงใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ไปวางไว้หน้าห้องทีนี้หลานไม่รู้ครับหลานแม่วันดีเนี่ยไม่รู้เอาไปทิ้งนึกว่าขยะนะครับแล้วพอหลังจากที่เอาไปทิ้งเนี่ย มีภาพกล้องวงจรปิดชัดมากเลยโชคดีว่าทองมันไปไหนต่อคือมีคนมาเก็บขยะคือลักษณะเหมือนคนหาของเก่านี่กลางคืนแล้วนี่6 โมงกว่าแล้วมีคนมาหาของเก่าแล้วเขาก็น่าจะเก็บเอาไปตำรวจสืบจากภาพชุดนี้ครับตามไปเจอจริงๆเป็นคนเก็บของเก่านะฮะไปถึงบ้านเลยนี่
ค่ะ
โอ้โหทองอยู่ที่เนี่ยเต็มเลยเขาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าถุงที่เก็บมาเนี่ยณตอนนั้นเนี่ย ยังไม่คิดว่าเป็นทองเป็นอะไรคือด้วยความที่มันมีน้ำหนักนึกว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับแต่พอเปิดออกมาโอ้โหทองเต็มถุงแบบนี้ทีแรกก็ยังนึกว่าของปลอมด้วยซ้ำนะฮะว่าใครจะเอามาทิ้งแล้วก็มารู้อีกทีเนี่ยตำรวจเต็มบ้านเลยนะฮะตำรวจเต็มบ้านเลยคือเขาบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมว่า ไม่คิดจะเอาของใครนะฮะไม่ได้คิดว่าแบบอยากจะขโมยของหรืออะไรแต่ว่าสบายใจแล้วว่าตอนนี้โอเคทองคำเจอเจ้าของนะก็ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยคือไปเก็บขยะด้วยอาชีพเขานะไปเก็บขยะก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะตำรวจสอบแล้วโอเค ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้จะขโมยอ่ะคือเขาหาขยะนะครับเก็บของเก่า
ค่ะ ก็คืออาชีพเขาน่ะ
ครับ